สวัสดีครับผม วันนี้เรามารีวิวเค้กกันนะครับ เป็นเค้กของร้านหนมเค้ก by Siraporn นะครับ โดยร้านนี้เนี่ยมีความพิเศษมากๆนะครับ ได้วางขายในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ โดยสถานที่นี้เนี่ยมีความเข้มงวดมากครับ เรื่องรสชาติ ความสะอาด แล้วก็สุขอนามัยนะครับ อันนี้เป็นนามบัตรของร้านนี้นะครับผม โดยส่วนตัวของผมเองแล้วเองแล้วเนี่ยชอบทานของหวานมากๆครับ โดยเฉพาะเค้กครับ ยิ่งเป็นเค้กแบบโฮมเมดนะครับ ยิ่งชอบมากๆเลยครับ เพราะว่ามีความพิถีพิถันกว่าเค้กตามท้องตลาดมากๆนะครับผม โดยส่วนตัวเองแล้วนะครับ ได้ชิมเป็นตัวนี้ครับ Rainbow เครปเค้ก and Strawberry Sauce นะครับผม อร่อยมากๆครับ ติดใจก็เลยลองซื้อมารีวิวหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นอ่าเมนูแนะนำของร้านนี้เลยครับ รับรองว่าอร่อยทุกอย่างแน่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันทีละตัวครับผม อันนี้เป็นเค้กตัวแรกนะครับผมเป็น บานาน่าช็อคโก้นะฮะ ตัวเค้กจะมีสาม layer นะครับผม ชั้นแรกจะเป็นเค้กช็อกโกแลตนะฮะ ชั้นที่สองจะเป็นครีมแล้วก็มีกล้วยหอมนะครับผม ส่วนชั้นที่สามก็จะเป็นเค้กช็อกโกแลตเหมือนกันนะฮะ เคลือบข้างบนด้วยช็อกโกแลตนะฮะ นี่เป็นตัวเค้กนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองจะลองมาชิมกันเลยนะครับ อืม จะได้กลิ่นของครีมนะครับ แล้วก็มีกลิ่นกล้วยหอมนะฮะ แล้วก็จะมีความเข้มข้นของช็อกโกแลตนะฮะ เข้ากันมากๆครับผม แต่ท่านใดที่ไม่ชอบความมันของครีมนะฮะ เราก็ยังมีตัวเลือกอื่นให้ท่านได้ได้ลองชิมกันนะครับผม เดี๋ยวลองมารีวิวตัวต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นเค้กตัวที่สองนะครับ เค้กส้มแมนดารินนะฮะ ตัวเค้กจะสลับริ้วด้วยแยมส้มนะครับ ข้างบนก็จะเป็นแยมส้มนะฮะ มีวิปครีมหนึ่งจุด แล้วก็จะมีชิ้นส้มอยู่ข้างบนหนึ่งชิ้นนะฮะ อ่า รสชาติของส้มแมนดารินนะครับ ความพิเศษของมันจะอยู่ที่กลิ่นหอมของมันนะฮะ มันจะไม่เหมือนส้มชนิดอื่นครับผม แล้วก็จะมีรสเปรี้ยวอมหวานนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดีกว่ามันจะเป็นส้มขนาดไหนนะครับ กลิ่นส้มนำมาก่อนเลยครับ ตัวเค้กนุ่มมากๆครับ เข้ากันได้ดีสำหรับท่านที่ชอบทานแนวผลไม้นะฮะ เค้กตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆครับ กลิ่นส้มแมนดารินจริงๆฮะ ตัวต่อไปนะครับ เป็นเค้กช็อกหน้านิ่มนะฮะ ตัวเค้กจะเป็นช็อกโกแลตทั้งหมดนะฮะ แล้วก็จะสลับริ้วด้วยครีมช็อกโกแลตครับ ข้างบนก็จะเป็นครีมช็อกโกแลตนะฮะ มีเกล็ดช็อกชิพอยู่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันเลยดีกว่านะฮะ อืม เค้กนิ่มมากๆนะฮะ ตัวเค้กจะออกแนว soft cake ครับผม แล้วก็มีความ ขมของ ครีมช็อกโกแลตนะฮะ กับความกรุบกรอบของช็อกโกแลตชิพนะฮะ ออกแนว dark chocolate หน่อยนะฮะสำหรับท่านที่ชอบทานช็อกโกแลตนะฮะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยครับผม ตัวต่อไปนะครับ เป็น เค้กมะพร้าวครีมสดนะครับผม ตัวเค้กก็จะมีอ่าเป็นเค้ก แล้วก็ตรงกลางจะเป็นแยมมะพร้าว มีมีชิ้นมะพร้าวด้วยฮะ ข้างบนก็จะเป็นครีมสดครับ ก็จะมี ชิ้นมะพร้าวอยู่ข้างบนด้านบนด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่าครับ อืม ตัวเค้กเป็นเค้ก เป็นเค้กครีมครับ แล้วก็ สลับริ้วกับแยม แล้วก็มีชิ้นของมะพร้าวนะฮะ ได้กลิ่นหอมของมะพร้าวมากๆครับ บวกกับครีมมันๆนะฮะ กลมกลมกล่อมมากๆครับสำหรับท่านที่ชอบทานแนวผลไม้นะฮะ ตัวนี้ ใช้ได้เลยฮะ หอมมะพร้าวมากๆครับผม อันนี้เป็นตัวต่อไปนะครับ เป็นเครปกล้วยหอมนะครับผม <coughs> ตัวนี้จะมีความพิเศษนิดนึงนะฮะ จะมีท็อปปิ้งเสริมเป็น น้ำซอสช็อกโกแลตนะฮะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นเหมือนโรตีพันๆมานะฮะ ฮะ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ฮะ มันจะมีวิธีการกินนิดนึงนะฮะ เราต้องราดน้ำซอสลงไปในตัวตัว เครปก่อนนะฮะ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ ด้านในนะครับ ก็จะมีครีมนะฮะ แล้วก็มีกล้วยหอมอยู่ด้านในนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่าครับ ครีมมีความหวานมันมากๆนะฮะ แล้วก็ได้กลิ่นหอมของกล้วยหอมนะฮะ ตัวแป้งก็จะ นุ่มมากๆครับ แต่ว่าไม่เลี่ยนนะฮะ เพราะว่า มันจะตัดกับความเข้มข้นของซอสน้ำซอสช็อกโกแลตนะฮะ เข้ากันได้ดีมากๆครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งฮะ เด็ดไม่แพ้ตัวอื่นเลยครับผม ตัวต่อไปนะครับ เป็นเรนโบว์เครปเค้ก and ซอสสตรอเบอรี่นะครับผม สีสันสดใสหน้าตาน่ากินมากๆนะฮะ มีท็อปปิ้งเสริมเป็นซอสสตรอเบอรี่นะฮะผม วิธีการกินนะฮะ เราก็ต้องราดซอสลงไปก่อนนะฮะ ซอสเยอะมากๆนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่านะครับ อืม ตัวครีมกับแป้งนะครับ มีความหอมมันมากๆนะฮะ มันจะตัดกับซอสสตรอเบอรี่นะครับ ความเปรี้ยวกับความมันตัดกันได้ลงตัวมากๆนะฮะ สำหรับคนที่ชอบทานเครปเค้กเรนโบว์นะฮะ ต้องไม่พลาดตัวนี้ฮะ